สวัสดีครับทุกท่านนะพวกผม Crazy Korn นะครับ อยู่กับเกม อะไรเนี่ย V Star Rail หรือเปล่านะครับนะใช่ นะใช่ไหม Vestria นะครับ น่าจะประมาณนั้น นะฮะ Vestria Chronicles นะครับ เกม แนวCollectible RPG ก็ RPG นั่นแหละนะครับผมลุยด่านกันไปนะครับ ภาพสวยนะ ซึ่งเคยเปิดมาก่อนนะครับผมชื่อเก่ามัน Lyn The Lightbringer อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ ประมาณนั้นนะครับผมก็มาเปิดแล้วมีภาษาไทยด้วยตอนนี้นะครับ ไปดูด้านในกันนะครับผมว่ามันเป็นอะไรยังไง นะฮะ นี่ผมจำน้องคนนี้ได้ นะครับผมมาถึงก็ไม่ต้องอะไรมากมายครับผมเข้ามาที่ผจญภัยฮะ นะครับ ก็ปึ๊บด่านนี้เรายังไม่ผ่าน <laughs> ปึ๊บ ไปลุยเลยแล้วกันนะครับเผื่อฟลุกจัดทีมครับผมก็ มีในเรื่องของการจัดทีมอัตโนมัตินะ โอเค ก็จัดทีมเรียบร้อยแล้วมันมีแถวหน้าแถวกลางนะครับผม แถวหน้าแถวกลางแถวหลังเนี่ยก็คือ monster เขาจะแนะนำอยู่แล้วนะครับ ซึ่งก็ กด auto ไปเลยก็ได้หรือจะจัดเองก็ได้อันนี้ก็ไม่เกี่ยง นะฮะแล้วแต่สะดวกแล้วกันนะครับส่วนคุณสมบัติตรงนี้เนี่ยอันล่างก็คือจะมีการอัปเกรด passive skill ด้วย นะครับ แล้วก็มี preset หลายอย่างเนาะผจญภัยผจญภัยผจญภัยอะไรทุกอย่าง นะครับ ก็ต้องใช้ เพชรเลยเหรอซื้อ นะครับจริงๆหรือจริงๆให้เลเวล ID เต็มก็ได้นะคล้ายๆ ไอเนี่ย อะไรวะ คล้ายๆ Seven Knights แต่ก่อนนะครับผมก็ ถ้าอยากเก่งก็เอาเพชรเติมแค่นั้นเองนะครับผมหรือถ้าเลเวลถึงมันก็จะปลดล็อกให้เราอัพ เลือกใช้เอา นะครับประมาณนั้นแล้วก็รูปแบบเอฟเฟกต์ครับผมนี่เอฟเฟกต์แถวหน้าแถวกลางแถวหลังก็ เลือกเอานะครับว่า คุณจะให้แถวหน้ามันสายอะไรนะครับผมก็เน้น defense ไปก่อนแล้วกัน นะครับสายเนาะสาย แถวกลางแถวหลังนะก็จัดไปครับ Attack อย่างเดียว นะฮะ ตั้งทีมหลัก นะครับขณะนี้นี่เป็นทีมหลักโอเคช่างมัน นะครับประมาณนี้จัดทีมเนาะแล้วก็ อันนี้เป็นไอเทมนู่นนั่นนี่ ไปลุยได้เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับผมภาพสวยนะเกมนี้แนะนำ มี auto ด้วยนะครับเรากด auto ออกก่อนนะ นี่มี skill ปุ๊บ มีการ chain skill ด้วยนะผมจำไม่ผิด มา ไป ชกตีมาลูกนั่นแหละ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอันนี้คืออะไรเนี่ยเดี๋ยวค่อยดูนะ มา ฮะ สู้มัน สับเปลี่ยนมุมกล้องได้ด้วยเนี่ย แล้วแต่ชอบเลยนะครับ มาเดี๋ยวก่อนรอ เราไปใช้ ตอนเวฟสุดท้าย ฮึบ ต้องหิวแล้วแหละนี่มี chain combo อย่างนี้ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ chain ได้3ทีใช่ไหม นะครับนี่มันก็จะมีการต่อ combo เฮ้ย ลืมดู มัน chain แบบ real time เลยนี่หว่า นะก็ต้องคอยดูนะถ้าไม่ได้กด auto นะมันก็จะ chain วืดนะครับผม ถ้าเราไม่ได้กด มาเจอโลกิว่ะ เปิดดีครับพายุใครก็ไม่รู้น้องคนนี้ไปลุย ปึ๊บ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  ตัวหลังนะครับผม2ตัวหลังเป็น4ดาวนะ skill จะเยอะชาวบ้านนะครับ นอกนั้นยังแบบ3ดาวอยู่นะ skill ก็จะมีน้อยกว่า นะครับ ก็ต้องปลดล็อกกันไปเฮ้ยตัวแทงปิวว่ะ ไม่น่ารอดนี่อย่างที่บอกครับไม่รอด ไม่รอดแน่นอน งานนี้ สู้มาแล้วอีหนู มาดิมาดิ ฮิวสู้ฮิวสู้นี่ผมกด auto ไปเลย auto จะมีแบบ semi กับแบบ full ด้วยนะครับผมก็ตามนั้นไม่น่ารอดครับแบบนี้ ผมบอกได้เลยนะ ว่าไม่น่ารอด นะฮะ ประมาณนี้แล้วกัน นะครับผมไปลองกันดูนะครับอันนี้ก็ให้ดู คร่าวๆนะว่ามันเป็นเล่นอะไรยังไงนะครับ นี่ ทำอะไรเสร็จเรียบร้อยก็มารับของรางวัลนิดนึงนะฮะ โอเคทีนี้ระบบอื่นๆก็จะมีพวกท้าทายนะครับ ท้าทายนะ นี่ลุยบอสนะอันนี้ไปลองเล่นกันดูแล้วก็อันนี้อื่นก็ยังล็อกอยู่นะไปลองดู นะครับอันนี้เป็น หาของไว้อัปเกรดรายวันนะ วันพฤหัสนี่ ก็คล้ายๆซื้อไนท์แหละนะครับจำได้ว่ามี หา หินอัปเกรด ตามวันตามธาตุ ตาม นั่นแหละช่างมัน นะคล้ายๆผมจำได้อยู่ นะครับแล้วก็มีระบบแข่งขันนะก็น่าจะเป็นพวก PVP แม่ Battlefield Arena อันนี้อะไรนะ Ranking Beast นะครับก็น่าจะเป็นแค่ลุยแรงเฉยๆ ก็เลือกเอา CP นะ CP เพียบเลยนะครับ ประมาณนั้น นะครับผมโอเคต่อมาฮะก็จะเป็นในเรื่องของนี่ระบบฮีโร่ครับผมเราไปดูการอัปเกรดตัวละครเลยแล้วกันนะครับผม นี่อัปเกรดปุ๊บนี่เราช่างใช้ monster ที่เราไม่ได้ใช้นะครับในการอัปเกรด นะฮะ ถ้าอันเดียวกันนี่ก็คิดว่าน่าจะ เพิ่มเยอะไหมนะครับผม ไม่รู้เหมือนกันในประมาณนี้ ทวิง นะครับประมาณนี้ในการอัปเกรดนะครับแล้วก็ระบบการเลื่อนขั้นก็จะเป็นนี่แหละไอ้ที่ต้องใช้นะเมื่อกี้ ก็คืออัปเกรดรายวันนะครับเพิ่มเป็นจาก4เป็น5นะอันนี้ นะครับส่วนนี้หาจากไหนก็มีบอกหมดนะครับผมผจญภัยทั่วไป อันนี้ก็รับจากไหนก็ประมาณนี้ นะครับ เสริมพลังครับผมมา มันคืออะไร เสริมพลังน่าจะต้องใช้ ตัวละครสักตัวหนึ่งนั่นแหละนะครับเข้าไป นะครับผมแล้วก็นี้มีผสมด้วยนะครับผมคิดว่าน่าจะต้องเลเวลเต็มก่อน ถึงจะให้เข้าผสมได้ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ระบบใส่ของก็ประมาณนี้เลยนะไม่มีอะไรมากสามารถ หลอมได้นะครับ แต่ น่าจะต้องมีไอเทมก่อนแล้วก็เสริมพลังได้นะครับก็ใช้ อันที่เราไม่ได้ใช้นั่นเอง ประมาณนี้นะครับ เอาต่อมาครับผมเป็นในเรื่องของนี่อุปกรณ์ skill นะ skill สามารถอัพได้เลยจับได้เลยนะครับนี่ แต่ก็จะต้องใช้ไอ้ก้อนดำๆตรงนี้ไอ้ก้อนม่วงๆตรงนี้ แล้วก็เงินในการอัปเกรดนะครับก็ เลือก skill เอาแล้วกันนะครับ เพราะก้อนดำๆนี่ มีไม่ค่อยเยอะแต่หลังๆก็น่าจะเยอะแหละนะครับแล้วก็มีในเรื่องของการเปลี่ยนรูปแบบด้วย นะครับนี่สำเร็จ6ดาวขึ้นไปนะครับอันนี้ซื้อของ จากร้านเครื่องแต่งกายนะครับ ศักยภาพนะครับผมก็คล้ายๆ passive skill ใช้ไหมใช้แหละนะครับแต่ว่ามันยังไม่ล็อกมันยังไม่ปลดล็อกไง ก็ไม่รู้ทำไง ก็นี่ ช่างมันแล้วกันนะครับแล้วก็นี้เป็นเรื่องของตัวละครนั้นๆนะครับผม ประมาณนี้สำหรับตัวละคร เนาะ แล้วก็อันนี้ก็จัดทีมเนาะไม่มีอะไรใช่ไหม นะครับ จัดทีมนะ ต่อมาเป็นกระเป๋าเราก็ มีอะไรให้ใช้ก็ใช้ไปนะครับผมนี่ ปึ๊บนี่อันนี้เป็นพวก การ์ดเอามาให้แบบ เปิดเล่น จบหมดนะครับ ก็เอาไปอัปเกรดตัวละครนะ อันไหนที่ไม่ใช้นะครับ <coughs> สารนุกรมครับผม ก็เป็นพวกนี้แหละ ดูตัวละคร อ่านให้ดูคร่าวๆนะ นี่ อันเดิม นี่เป็นไง ภาพอาร์ตสวยโคตรนะครับผม นะฮะ เป็นไง <coughs> นี่เป็นไง นะครับ ประมาณนี้ นะฮะ โอเค อันนี้ก็จะ แค่เลือกว่าเป็นระดับไหน Epic Ancient นะครับ มีอยู่ 4 ตนด้วยกันนะครับผม Ancient ใช่ไหม อ่านไม่ผิด สารนุกรมอาวุธนะครับ แล้วก็มีเรื่องของสมุดบันทึก เจอ monster ตรงไหนอะไรยังไงนะครับ สายสัมพันธ์ก็จะมีนะครับผม มีตัวละครครบ รับรางวัลได้เลยนะ ประมาณนั้น โอเค ต่อมาในเรื่องของความสำเร็จ achievement ก็ ทำอะไรเสร็จก็มารับไป นะครับ ความสำเร็จมันโอเค ต่อมาเชิญกาชาปองนั่นแหละนะครับ ก็ ใช้เพชรเนาะ มีทั้งเพชร ม่วง เอ้ย เพชรไม่ใช่ เพชรฟ้า เพชรฟ้า เพชรชมพู ก็อันล่างก็จะโหดหน่อย นะครับ ส่วนอันบนก็จะน่าจะเป็นแบบระบบกิ๊กๆนะเราลองเปิดให้ดูแล้วกันครับผม ว่าหมู่หรือจ่า ไปครับผม ลุย ยังไง เปิดกระชาฮะ วิ่ง ทองไหมเพื่อน เฮ้ย ปึ๊บ มันต้องงี้ไหม ไม่3ดาว มันจะทองมาทำไม <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับ การฉบังมีแค่นี้ ร้านค้าครับผม นี่ สายเติมตังค์จัดไปได้เลยนะครับ นี่ มีของฟรีด้วยก็มาอย่าลืมมารับนะครับ ประมาณนั้น นะครับผม <coughs> ระบบกิลก็ต้องผ่านด่านก่อนนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนพวก อะไรด้านบนเนี่ยก็จะเป็น ช่องแชท นะจดหมาย อันนี้คืออะไร อีเวนต์ใช่ไหม อันนี้เป็นภารกิจรายวัน ก็กดตรงนี้ได้เลย ถ้าใครคิดอะไรไม่ออกในแต่ละวัน นะครับ ว่ากูจะทำอะไรดี นะฮะ อันนี้ ก็ดำเนินการผ่านนู่นนั่นนี่นะ คล้ายๆ quest นั่นแหละ quest แนะนำอ่ะว่า จะยังไงนี่เขาก็บอกให้ย่อย <coughs> ก็บอกให้ย่อย นะครับเราก็ ย่อยสักหนึ่งที นะประมาณนี้ครับผมไม่ได้มีอะไรยากเลยนะครับ โอเค ระบบเพื่อนแน่นอนนะครับผมก็ สามารถ ส่งของขวัญอะไรสักอย่างหนึ่งได้นะครับ นะครับก็กดเพิ่มเพื่อนตัวนี้ได้เลยนะครับหรือจะพิมพ์ค้นหาเพื่อนเอาก็ได้นะครับถ้ารู้จักชื่อกันนะครับผม นะ3ขีดเล่ามี arena มีรายวันมีนู่นมีนี่ก็คือคล้ายๆกับ ด้านหน้าด้านล่างนี่แหละ นะครับประมาณนั้นเพิ่มเติมก็น่าจะเป็นพวกนี้ DYBs นะครับ ประมาณนี้เลยเนาะRanking Q Battle การแข่งขันเนี่ยก็จะประมาณนี้ ประมาณนี้แล้วกันนี่เป็นโปรไฟล์เรานะครับไม่มีอะไร setting เกมนี้กันดีกว่า อยู่ไหนเอ่ย ไม่มีหรือ ประวัติ เฮ้ย setting อ้าวปะโถอยู่นี่ setting ประมาณนี้ skill กราฟิกนะครับสูง 60 fps ก็ตั้งไปเลยแล้วกันนะครับผม ประมาณนั้นนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครชอบเกม นี้อยู่แล้วนะครับผมหรือชอบเกมแนวนี้นะครับผมก็จัดไปได้เลย นะจ๊ะ นะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับผมไปละ